สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่MotorMind แหล่งรวมของคนที่มีหัวใจรักพลังความแม่นยำ และความหลงใหลในเครื่องยนต์ หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมกับครอบครัวของเราที่กำลังเติบโตไปทั่วโลกที่นี่เราพูดถึงรถที่สร้างตำนานเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนอนาคต และความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อได้ขับขี่วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่กำลังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลกยานยนต์ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไป แต่มันคือพลังแห่ง วิวัฒนาการของตำนานจากโตโยต้าที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความฉลาดและดีไซน์แห่งอนาคตเข้าไว้ในคันเดียว ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Toyota Hilux ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอึดทนทาน และทรงพลังไม่ว่าจะปีนเขาลุยทะเลทราย หรือขับบนเส้นทางขรุขระ Hilux คือรถ ที่ไม่มีวันยอมแพ้แต่ตอนนี้โตโยต้ากำลังก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้งกับ Hilux Travo 2026 นี่ไม่ใช่แค่ความแข็งแรงแต่มันคือความฉลาดความประหยัดและดีไซน์ ล้ำอนาคตที่ยังคงจิตวิญญาณของ Hilux ไว้อย่างเต็มเปี่ยม Travo คือตัวแทนของวิสัยทัศน์ใหม่ ในยุคของกระบะรุ่นต่อไปที่ทั้งทรงพลังทันสมัย และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกเพียงแค่เห็นครั้งแรกก็รู้ทันทีว่า Hilux Travo 2026 นั้นโดดเด่น ไม่เหมือนใครด้านหน้ามา พร้อมกระจังขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ ที่ผสมผสานความดุดัน และความหรูหราเข้าด้วยกันเสริม ด้วยกรอบโครเมียมและสีดำด้านที่ดูแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบไดนามิก ให้ความรู้สึกอนาคตส่วนฝากระโปรงมีเส้นนูนที่ชัดเจนเพิ่มความบึกบึนให้ตัวรถด้านข้างตัวถังดูเพรียว แต่ยังคงสื่อถึงความแข็งแรงเส้นสายเฉียบคมดูทรงพลังซุ้มล้อขยายออกเล็กน้อยรับกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ และส่วนท้ายมา พร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มรูปแบบ รวมทั้งโลโก้โตโยต้าที่เรืองแสงในเวลากลางคืนเพิ่มความพรีเมียมและโดดเด่นทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาโตโยต้าได้ยกระดับภายในของ Hilux Travo ให้เหนือกว่าเดิมอย่างชัดเจน วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสารพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการจัดวางที่ลงตัวทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายเหมือนอยู่ในรถ SUV หรูเบาะหุ้มหนังแท้เดินด้ายตัดสีตัดเพิ่มความสปอร์ตพร้อมรองรับสรีระได้ดีในทุกการเดินทางแสงไฟ ambient สีอ่อนให้ความรู้สึกอบอุ่น ทันสมัยแผงคอนโซลตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมปัดเงา และคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความหรูหราแบบสปอร์ต หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมกับจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลที่ปรับได้หลายรูปแบบทั้งแบบเข็มอนาล็อกดั้งเดิม หรือโหมดดิจิทัล ล้ำสมัยระบบเสียงจาก JBL ที่อัปเกรดใหม่ ให้เสียงคมชัด รอบทิศมีแท่นชาร์จไร้สายช่อง USB-C หลายจุด และการเก็บเสียงภายในที่ดีกว่ารุ่นก่อนมาก แต่สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo 2026 น่าทึ่งที่สุดคือเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าเปิดตัวขุมพลังไฮบริดดีเซลรุ่นใหม่ เป็นครั้งแรก ในตระกูล Hilux โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 250 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า 550 นิวตันเมตร ให้แรงดึงมหาศาลสำหรับงานลาก หรือการขับแบบออฟโรดขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และปล่อยไอเสียน้อยลงระบบไฮบริดนี้จะสลับการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์ดีเซล โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ได้สมดุลระหว่างพลัง และประสิทธิภาพอย่างลงตัว สำหรับคนที่ยังชอบสไตล์เครื่องยนต์ดั้งเดิม โตโยต้าก็ยังมีรุ่นเทอร์โบเบนซิน และดีเซลให้เลือกตามความชอบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบใหม่ ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลหรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับคนที่ชอบการควบคุมด้วยตัวเองระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการอัปเกรด พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น Eco Normal Sport Mud Sand และ Rock ทำให้ Hilux Travo พร้อมรับทุกสภาพถนน และสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่น หรือทางโคลนก็ไม่มีอะไรหยุดมันได้ ในเรื่องสมรรถนะการขับโตโยต้าได้พัฒนาช่วงล่างใหม่หมด ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่ปรับตามพื้นถนน ได้อัตโนมัติให้ความนุ่มนวลบนทางเรียบ และความมั่นคงบนทางขรุขระพวงมาลัยตอบสนองไวเบรกมั่นใจ และความรู้สึกการขับขี่ โดยรวมดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาอย่างชัดเจน Hilux Travo ไม่เพียงแค่ลุยเก่ง แต่ยังให้ความรู้สึกขับดีอย่างรถระดับพรีเมียม ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็ม ด้วยระบบ Smart Connect รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับระบบนำทางแบบคลาวด์อัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA และสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะคุณสามารถควบคุมระบบปรับอากาศ หรือระบบนำทางได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยมีกล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์หน้า หลังและโหมดกล้องออฟโรดที่แสดงภาพพื้นผิวแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางยากได้ง่ายขึ้นมาก ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลักของ Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยประคองเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยเตือนรถตัด หลังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับและเตือนให้พักหากขับนานเกินไปโครงสร้างตัวถังเสริมแรงถุงลมนิรภัยรอบคัน และเซ็นเซอร์ความปลอดภัย อัจฉริยะทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางอยู่ในความปลอดภัยสูงสุด ในด้านความอัจฉริยะ Hilux Travo 2026 ยังเชื่อมต่อกับแอป Toyota Connect ซึ่งเจ้าของสามารถตรวจสอบระดับน้ำมัน สั่งล็อกหรือปลดล็อกรถสตาร์ทรถจากระยะไกล และค้นหาตำแหน่งรถได้ผ่านมือถือสำหรับสายลุยออฟโรด โตโยต้ายังเพิ่มฟีเจอร์ Data Monitor ที่บันทึกข้อมูลการขับแบบละเอียด เช่น การกระจายแรงบิดมุมล้อ และการทำงานของระบบกันสะเทือนเพื่อให้คุณดูสถิติการลุยได้ภายหลังอย่างครบถ้วน ด้านความสามารถในการบรรทุกโตโยต้ายังคงเอกลักษณ์ของ Hilux เอาไว้เต็มที่ Travo 2026 มาพร้อมกระบะท้ายที่กว้างขึ้นแข็งแรงขึ้น และติดตั้งระบบอเนกประสงค์ใหม่ เช่นตะขอเกี่ยวแบบปรับระดับได้ไฟในกระบะท้าย และช่องจ่ายไฟสำหรับอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่างฝาท้ายมีระบบลดแรงเปิดปิดและสามารถติดตั้งระบบเปิดปิดไฟฟ้าได้ ความสามารถในการบรรทุกและลากจูงยังคงยอดเยี่ยมเช่นเดิมไม่ว่าคุณจะใช้ทำงาน หรือเดินทางผจญภัย ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกอย่าง โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น Hilux Travo รุ่นไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนอย่างเห็นได้ชัดใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในห้องโดยสารปรับปรุงรูปทรงให้ลู่ลม และใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ประหยัดพลังงานทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของโตโยต้าที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในอนาคต ในด้านการปรับแต่งโตโยต้าเปิดให้ลูกค้าเลือกได้หลายระดับตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ไปจนถึงรุ่นหรูสุดพรีเมียมมีให้เลือกหลายสีหลายลายล้อและธีมภายในรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งจากโรงงานเช่นแร็คหลังคาเบาะหนังแบบพิเศษชุดออฟโรดและแพ็กเกจแอดเวนเจอร์ที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max หรือ Nissan Navara Hilux Travo 2026 ก็ยังโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีความน่าเชื่อถือ และระบบไฮบริดที่เหนือกว่าดีไซน์ดูแข็งแกร่งภายในหรูหรา และระบบเชื่อมต่อฉลาดกว่าเพิ่มด้วยชื่อเสียงของโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและบริการหลังการขายทำให้ Hilux ยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาดทั่วโลกอย่างมั่นคง การขับ Hilux Travo 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของรถกระบะระบบไฮบริด ให้แรงบิดทันใจ การเร่งแซงนุ่มนวลช่วงล่างซับแรงสะเทือนดีเยี่ยมห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วสูงการเก็บเสียง และระบบตัดเสียงรบกวนทำให้การขับขี่รู้สึกผ่อนคลายไม่ว่าคุณจะใช้บรรทุกของหรือขับในเมืองรถคันนี้ให้ทั้งพลังและความสบายในเวลาเดียวกัน และเมื่อมองจากภายนอกมันคือรถที่มีเอกลักษณ์ และมีตัวตนอย่างแท้จริงทุกสายตาจะหันมามองเมื่อ Hilux Travo วิ่งผ่านมันไม่ได้แค่สวย แต่มันแสดงถึงพลังความมั่นใจ และศักดิ์ศรีอย่างชัดเจน โตโยต้าถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Hilux รุ่นดั้งเดิมมาสู่ยุคอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในที่สุด Hilux Travo 2026 แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างตำนาน และนวัตกรรมอย่างแท้จริงมันเคารพรากเหง้าของ Hilux แต่ก็พร้อมก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นคงมันคือหลักฐานว่าความแข็งแกร่ง สามารถอยู่ร่วมกับความฉลาดได้พลัง สามารถมาพร้อมความประหยัดได้และกระบะก็สามารถหรูหราได้เช่นกัน Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่ให้อยู่รอด แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นผู้นำ ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัยดีไซน์โดดเด่น ห้องโดยสารระดับหรูและฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายรถคันนี้พร้อมจะนิยามคำว่ากระบะในยุคใหม่อีกครั้งไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยสายทำงานหรือคนที่รักการขับขี่นี่คือรถที่ตอบโจทย์ทุกความฝันมันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือแรงบันดาลใจบนสี่ล้อ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่นี้ คุณคิดว่านี่คืออนาคตของรถกระบะหรือไม่คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย และหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดพิเศษข่าวยานยนต์ และเทคโนโลยีใหม่ๆ จากทั่วโลก จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านี่คือ MotorMind แหล่งรวมของคนรักเครื่องยนต์ ที่นี่เรายกย่องรถที่ขับเคลื่อนโลก และผู้คนที่มีหัวใจแห่งการขับเคลื่อนเช่นเดียวกันจงรักษาพลังไว้เดินหน้าด้วยความหลงใหลแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป